ทำนายฝัน สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงความฝันเรื่อง ฝันว่าได้กดเงินจากตู้ ATM ชายหญิงท่านใดที่ฝันว่าตัวเองได้กดเงินจากตู้ ATM นั้น แล้วอยากรู้ความหมายนะคะ ว่าจะดีมากดีน้อยแค่ไหน วันนี้นราวดีมีเรื่องเล่ามีคำตอบมาให้ได้ชมแล้วก็ได้ฟังกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ชีวิตของคุณมีสิทธิ์ที่จะได้โชคลาภเล็กๆน้อยๆพูดถึงเรื่องความรักก่อน ความรักคนที่คุณหมายตา คนที่คุณรู้สึกถูกใจช่วงนี้ เขาจะมีไมตรีตอบกับคุณ หรือบางคนอาจจะใจตรงกันกับคุณ แล้วก็หาโอกาสมาจีบ หาโอกาสมาคุยกับคุณนะคะ ช่วงนี้ความรักสมหวังนะคะ สำหรับคนโสด ได้คนที่ถูกใจ ส่วนคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว เขาบอกว่าให้ระวังเรื่องมือที่3ด้วยนะคะ มือที่3นี้ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายนะคะ ท่านชายให้ระวัง เพราะว่าใครที่เข้ามาช่วงนี้เขาไม่ได้ใส่ใจ ส่วนใหญ่จะเข้ามาในลักษณะที่ปอกลอกนะคะ ให้ระวังดีๆ ให้ระวังใจของตัวเองให้ดีด้วย อย่าคิดแม้แต่จะมีคนคุย หรือที่เขาเรียกว่าอย่าคิดแม้แต่จะมีกิ๊กนั่นเองนะคะ ช่วงนี้การงานด้วย การงานช่วงนี้คุณอาจจะใช้ความพยายามหน่อย อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ แต่รับรองว่าผลตอบแทนสิ่งที่คุณจะได้กลับมานั้นถือว่าดีมากๆ ใครที่รองานอยู่ ใครที่ตกงานอยู่ช่วงนี้ คุณสามารถทำงานเสริม หารายได้เสริมได้นะคะ อาจจะเล็กๆน้อยๆ พอแก้ขัดไปก่อน แล้วงานเล็กๆน้อยๆนี้โอกาสที่จะเป็นงานประจำของคุณ ทำให้คุณมีเงินทำให้คุณมีรายได้พิเศษเพิ่มบางคนอาจจะมากกว่าที่คิดไว้ด้วยนะคะ ฝันแบบนี้ ฝันว่าได้จับเงินจับทอง บางคนคิดว่าฝันแบบนี้ เอ๊ะ ต้องเสียเงินแน่เลย แต่ฝันแบบนี้ถือว่าดีนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึง ใครที่อยากลงทุนทำธุรกิจถือว่าทำได้นะคะ กำไรอาจจะไม่มากมายเท่าไหร่ แต่ฝันแบบนี้กำไรจะมีมาให้คุณเล็กๆน้อยๆ พอได้ชื่นใจ พอหอมปากหอมคอประมาณนั้นนะคะ ส่วนโชคลาภถือว่าเสี่ยงได้ แต่ต้องได้โชคจากตัวเองนะคะ คุณอย่าไปตามคนอื่นนะคะ ฝันแบบนี้ใครบอกอะไร อย่าเพิ่งตามเขา เพราะฝันแบบนี้จะได้จากตัวเองเท่านั้นนะคะ คือตัวเองชอบอะไรก็ซื้ออย่างนั้นก็ได้ ตัวเลขนำโชคได้แก่ 22 62 61 65 แล้วก็ 97 นะคะ ตัวเลขนำโชค 22 62 61 65 แล้วก็ 97 การหนุนดวงความฝัน ฝันแบบนี้อยากรับโชครับลาภเขาบอกว่าให้ชำระหนี้สงฆ์ช่วยค่าน้ำค่าไฟวัดก็ได้นะคะ จะถือว่าจะทำให้คุณโชคดีขึ้นประมาณนี้ เอาละค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ